ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ท่านกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการโลกสีเขียวเจ้า
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผู้ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ท่านปิ๊กมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแผ่ว สิบสองนาฬิกาโดยประมาณทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์มาพร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาตยนะเจ้าวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่มีผลต่อพืชอย่างใดเฮามาอู้คุยกันมาขอความรู้กันดีกว่าในช่วงนี้แล้วก็วันนี้คงจะอยู่กันจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะเจ้าวันที่เราก็จะมีรายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จากสบคศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จากโฆษกของสบคนั่นเองตอนนี้พบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
สวัสดีครับคุณสังเทียน
เจ้า
สวัสดีผู้ฟังที่ฟังวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้าผอ.เชิญเจ้าวันนี้
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวก็ฝนตกหน้าหนาวเอียนะเจ้า
ครับ
ตอนเมื่อวานก็ฮ้อน เมื่อเช้าก็หนาว เนาะ ใกล้แจ้งมาซ้ำหนาว <laughs> ก็อากาศเปลี่ยนแปลงคนก็บ่ค่อยสบายกันนะเจ้า แล้วพืชนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจะใดพ่องกับเจ้าพ่อเจ้า
ครับก็อย่างที่คุณแสงเทียนได้โปรยหัวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันสัมผัสได้แล้วเนาะ สัมผัสได้จากอย่างเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับ ผมก็จะอู้ภาพรวม เป็นอันแรกนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดที่มันเป็นผลกระทบ นะครับ ว่าเป็นอย่างไรพ้อง ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนภาพรวมนี่เขาจะเห็นว่า สัญญาณฝน มาเร็วเนาะปีนี้เนาะ อย่างเช่นว่าได้เห็นว่าสัญญาณฝนเนี่ยมาเร็ว
แม่นเจ้า
เวลาเรานึกถึงเนี่ยปีหกสี่เนี่ยเราจะนึกถึงปีห้าสี่ห้าสี่เนี่ยฝนนี่จะมา จะมาเร็วฝนจะมาเร็วเนี่ยก็คืออย่าง ก็คือว่า ปีห้าสี่นี่เกิดเนี่ยก็ น้ำท่วมเนาะ
เจ้า
สภาวะอย่างเสียงเทียนลานิญาครับ
เจ้า
ลานิญา เหมือนกับสิบปีมันจะมาเตื้ออันนี้คือสัญญาณนะครับแต่เพิ่นไปมาฟันธงเตื้อมัก ทาง อุตุอย่างนี้นะครับ คือ มันก็จะมาในช่วงกุมภาเนี่ยที่เรามีฝนเนี่ย แล้วก็ความชื้นในอากาศมันจะมีนักเนี่ยเพิ่นประเมินว่าถ้า ฝนมันมาเร็วมันก็มีผลกระทบต่อหลายเรื่องเรื่องการเกษตรเรื่องของพืชเรื่องของการเก็บน้ำนี่มีหลายเรื่องคือสัญญาณฝนเนี่ยมาเร็วครับอันที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลง ของสภาพภูมิอากาศของโลกที่สังเกตดูว่าที่เราสัมผัสได้คือเดี๋ยวหนาวร้อน คนบ่สบายนู่นนี่นั่น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยก็จะเห็นว่า มันจะก็ต้องว่าอุณหภูมิ เหมือนกับโลกเนี่ยมันตั้ง กฎไว้ว่า อุณหภูมินี่บ่ให้เกินหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าองศาเซลเซียสทั้งโลกเนี่ยค่าเฉลี่ยมัน เพราะฉะนั้นในถ้ามันสมมติว่าสูง ปีขึ้นเนี่ยหนึ่งหนึ่งจุดห้า เอ่อองศาเซลเซียส มันจะมีผลต่อเรื่องของการ ละลายน้ำแข็งถ้าเรานึกถึงโลก เป็นวงกลมเนี่ย ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นี่เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยคือตรงกลางเนี่ยมันก็แบบเป็นเส้นศูนย์สูตรที่ฮ้อน บ้านเรานี่อยู่ในเลยเส้นศูนย์สูตรมา เท่าไหร่เทียบ ก็ สามสี่พันกิโลกันประมาณนี้เนาะ
เจ้า
ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ ตั้งแต่ทางใต้ยันเหนือ ถ้าอากาศแบบนี้เนี่ยก็คือถ้าอุณหภูมิโลกมันสูง มันก็จะทำให้การละลายของน้ำแข็งเนี่ยมีนัก อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเรื่องของโอโซนนะ ถ้าสมมติปล่อยแก๊ส ไปที่ภาวะชั้นบรรยากาศ มันก็จะทำให้ภาวะชั้นบรรยากาศมันเป็นปล่อง ถ้าพอวันเดือนนี้จะหันครึ้มมืดๆเนี่ยสมมตินี้เนาะ
แม่นเจ้า
แล้วมันจะเป็นปล่องเป็นปล่องนี่หมายถึงว่าทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยมันเข้ามายังโลกเนี่ยได้ ได้หนักขึ้นเมื่อก่อนในชั้นบรรยากาศมันก็จะกองไว้แบบนี้
ใช่ใช่ บัดเดี๋ยวเปิ้นฮ้องว่า
แล้วก็กองไว้ปุ๊บเนี่ย
เจ้า
มันห่อไว้เนาะ
แม่นเจ้า
แล้วทีนี้เมื่อมันมาโดยตรงปุ๊บมันก็จะฮ้อนมันเป็นเทียนฮ้อนมา
<laughs> เมื่อวานฮ้อนเจ้าเมื่อคืนหนาวเจ้า
แม่ แล้วทีนี้ก็คือ
เปิ้นฮ้องว่าอะหยังก็เจ้าผอปรากฏการณ์เรือนกระจกอีมันก็เจ้า
ถูกต้องภาวะเรือนกระจกอันนี้ก็คือเป็นปัญหาของโลก
ภาวะเรือนกระจกเนาะ
ที่ทาง ถ้าเป็น ประธานาธิบดีของสหรัฐคนใหม่นี่ก็เป็นบอกว่าเนี่ยจะต้อง เรื่องของ จะต้องมีปฏิญญา สากลเรื่องของการ ที่จะลดภาวะโลกร้อนด้วยเป็นเป็นห้อยเป็นเนี่ยว่า เป็น ประเด็นหลักของ การที่จะ แต่ละประเทศทั่วโลกหรือรณรงค์ให้คนเนี่ยจะต้องลดภาวะโลกร้อน ถามว่า โลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไรยัง เนาะ อย่างเช่นเวลาอู้กันนี่ก็โอ้ต้องปลูกต้นไม้เนาะ
<laughs> แม่นเจ้าก็
ส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งก็คือปลูกต้นไม้
เจ้า
ปลูกต้นไม้นี่ก็จะช่วยเรื่องของความ เย็นไงเวลาไปอยู่พื้นต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะเย็นนะสิเรียนเนาะ
ใช่แม่นละ
เวลามันมีต้นไม้นะโอ้ร้อนขนาดอ่ะ
โอ้ยมันตึงเปลวแดดมันตึงวิ่งวิ่งนะเจ้าผอเจ้า
ทีนี้คือถ้ามีต้นไม้จะช่วยกรอง แม่นละครับ
ถ้าเราขี่รถไปที่ไหนที่มันมีเก๊าไม้นะโอ้ถนนมันเหมือนกับ
อ่า ครับ
อันมันมีอย่างก็คล้ายๆเป็นควันขึ้นนะเนาะเปิ้นฮ้องอย่างอะมันจะเป็นแสงอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งเนาะดูมันฮ้อนวิววิววิวอย่างต่อแต่ถ้าที่ไหนที่เราขับรถไปไกลไปมีเก๊าไม้นักๆอีนะ
อืม ครับ อ่า อ่า
โอ้มันจุ่มมันเย็นเนาะเราก็ขับรถม่วน
เปลียวเปลียวแดด
แม่นแล้วเจ้าพอเปลวแดด
อย่างเห็นเปลียวแดดกับอะไรอย่างก็เป็นว่าเออ เปลียวลมเลย
<laughs> นั่นเนาะ
เปลียวเปลียวแดดกับเวลาผ่านต้นไม้สังเกตว่ามันเย็นซุยๆเนาะ
ใช่ แม่นเจ้าคือ
คือแสดงว่าลมพัดเข้ามา
ที่ไหนมีเก๊าไม้เฮาก็ม่วนเนาะพอเจ้าอะ
ครับ
เฮาก็ขับรถไปไหนเฮาก็ม่วนเองเนาะแต่ว่าไปพื้นที่ไหนที่มันบ่มีเก๊าไม้มันโล่งเองเนาะโอ
ครั้บ
มีการ อะหยังก็ภูเขาหัวโล้นเองนะ
อ่ะ
โอ้มันฮ้อนขนาดเลยอะมันตึงบ่ม่วนเจ้า
ถ้าสมมติว่าถ้าเอาไปประเดี๋ยวนี้เพียนผู้นี่เห็นภาพว่า เอ่อช่วงประเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามาละเรื่องของเอ่อเปลวแดดแล้วก็ไอเย็นที่มาจากต้นไม้ แต่ถ้าเรานึกถึงว่าเราคนที่อยู่ต้นอยู่บนดอยเนาะ
เจ้า
เป็นภูเขาหัวโล้นซึ่งมีต้นไม้โอ้มันก็ยังฮ้อนแต่เห็นว่าอยู่สูงเนาะ
แม่นเจ้าแม่น
เพราะว่ามันได้รับไอ้แสงเวย แล้วก็ถ้าสมมติว่า ที่ไหนมีป่าชุ่มชื้นเนาะมันก็จะเย็นเนาะ
แม่นเจ้า
นี่เย็นเนี่ยปุ๊บบรรยากาศสองบรรยากาศนี่ฮ้อนเย็นเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป สาเหตุหนึ่งก็เรื่องของการตัด ไอ้ต้นไม้ที่ว่าการทำไร่เกษตรอย่างส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเรื่องของ รถยนต์ที่เป็นควันดำเออควันไอ้เครื่องยนต์ที่ใช้ไอ้เป็นน้ำมันเบนซินเนาะ ทีนี้เพิ่นก็บอกว่า ต่อไปก็เพิ่นก็จะเพียงว่า ใช้ รถไฟฟ้าเนาะไม่ใช้เครื่องยนต์สันดาปละ อย่างประมาณนี้ อันที่สามก็คือเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมเนาะ ที่ปล่อย เรื่องของเอ่อปัญหาใจ เผาถ่านใจความร้อนนักๆที่เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมทุกชนิดที่ว่าเนี่ยปล่อย แก๊สเข้าไปสู่บรรยากาศของโลกอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เรื่องของภาวะโลกร้อน ในหลายๆเหตุที่ เอ่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้อุณหภูมิของโลก สูงขึ้น สัญญาณฝนมาเร็ว
เจ้า
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างที่ท่านเชนอธิบายก็ชัดเจนนะว่าอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว ฝนเดี๋ยว เอ่อ
มันมัน
ก็น้อยอย่างเนาะ
อากาศมันปิ้นไปหมดเนาะผอว่าได้
เอ่อ มันปิ้นจะลิ้น
เจ้าก็ยังหน้าหนาวฝนตกมาสองเตื้ออะไรอ่ะเนาะ เราก็ยังคิดว่าเอ๊ะมันยังฮือเป็นจะอี้เอ็นะเจ้าบางทีเก้าไม้มันก็ถ้าอยากปรับตัวยากเหมือนเนาะว่ากำลังลำไยกำลังจะแมนจ่อดอกมาเนาะฝนตกลงมาเป็นจ่ออันโป่งใบไปหยาอ่ะ มันก็ทำให้ บัลลำบัลลำไยหรือว่าพืชมันก็ถ้าอยากงงเหมือนกันเนาะไม่งั้นเจ้าพอเจ้าเอ๊ะ
เทียนอูนี่หันภาพเรื่องของงาน เอ่อตอนน้อยอย่างก็ มะยงชิด
เจ้า
มะยงชิดไปเดี๋ยวนะที่บ้านมันมีต้นเนาะโรงเรียน
เจ้าออกหน่วยเรียก
ปรากฏว่ามีสามรุ่นครับ
<laughs> เหมือน
สามรุ่นนี่คืออย่าง ที่ประเดี๋ยวนี้เริ่มจะซุกแล้วนะเหลืองๆแล้วนะ
เจ้า
ต้นเอ้ยลูกใหญ่ละ
เจ้า
พร้อมที่จะหันสักทิศหน้าให้เริ่มได้กินละ
เจ้า
แล้วหันรุ่นหนึ่งมอกอัน หัว หัวนิ้วก้อยนี่นะ
เจ้า
แล้วก็ทำรุ่นนึงเต้าหัวไม่ขีดไฟ
<laughs> มีสามรุ่นในต้นเดียวกัน
คือเสื้อเนี่ยเขาได้กินรุ่นเดียวเนาะ
เจ้าเหมือนกับที่สถานีเลยเจ้าผอ
คือเสื้อเขาได้กินรุ่นเดียว
ที่สถานีวิทยุมกเฮาก็เป็นลักษณะอย่างผอว่าเลย
เออเหมือนกันเนาะ
อันที่จะซุกก็จะซุกแล้วเนาะแก่นใหญ่เต้าอัน
ครับ
ลูกโกเอิ้นลูกโกงว่ะ
นะ
<laughs> แก่นใหญ่แล้วนะเจ้าพอจะสุกละแหมจูบก็ประมาณปลายนิ้วก้อยแหมจูบก็กำลังหัว
ครับ
ตอไม้ขีดไฟอย่างที่ผอว่า แต่ว่ามันก็สลัดลูกมันลงมาเหมือนกันเนาะ
แม่
เจ้ามันเป็นเป็นธรรมชาติของมันอีหล่อท่านผอบัณฑิตจัดงามเซียนอันมายงชิดเปิ้นเล่าให้ฟังนะเจ้าตอนนี้ก็ตอยให้น้ำให้ปุ๋ยไปอันน่ะเจ้าผอคือ
ทีนี้เราจะหันเหมือนกับว่าในเทียนอู้เนี่ยเห็นภาพเป็นปรากฏที่ผลกระทบของ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มันเป็นกระทบต่อพืชเดียวเนาะ พืชเดียวนี่คืออย่างมะยงชิด แล้วลำไยแล้ว มะม่วงแตงเทียนที่ปลูกที่บ้านเนาะมีกี่รุ่นเนี่ยสมมติเนาะ
<laughs>
อันนี้ก็จะมาเกี่ยวข้องว่าเออเนี่ยคือความผลกระทบที่มันเกิดจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็คือเรื่องของอุณหภูมิอาจจะเป็นห้องเนาะอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิต่ำเหมือนอย่างที่ช่วงก่อนที่ปลูกถั่วเหลืองถ้าเป็นพืชถั่วเหลืองเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้หนาวกว่าปลูกช่วงหนาวพอดีโอ้ยกว่าจะยืดมาได้นี่ ปกติตั้งสามวันห้าวันเนี่ยก็งอกเต็มที่ละ แต่ปรากฏว่าโอ้ช่วงนั้นหนาวปลูกไปลุงวิชัยก็บอกว่าอย่างเนาะ เป็นสิบวันพ้นไปจะงอก เกือบสิบวันเนี่ย
<laughs> ใช้เวลาเมินเนาะ มันหนาวอีมันก็เจ้า
แล้วทีนี้
จ้า
แม่นมันหนาวอากาศอุณหภูมิต่ำนะถึงช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเริ่มร้อนๆหนาวๆไอ้เนี่ยอาจารย์
เจ้า
แล้วก่อนติดผลมาหำที่มีนาเมษาเนี่ยอุณหภูมิสูงเกินไปนี่สมมตินะถ้าสูงเกินไป เม็ดก็จะติดเกี่ยวละ
<laughs> แม่น
การที่จะ ก็น้อยเอาสารอาหารไปไปเก็บไว้สะสมไว้ที่เม็ดนี่มันหนักที่สุดมันก็จะเกิดปัญหาเกิดปัญหาในในเรื่องของก็น้อยว่า เอ่อเพราะมันต้องหายใจหนักนะเหมือนคน มันแสงเทียนออกกำลังวิ่ง หายใจ หนักหายใจสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าเนี่ยคือแก๊สพลังงานหนักเนาะ
เจ้า
โอ้ไขมันที่สะสมไว้ที่ส่วนที่ส่วนเกินนี่ก็โอ้ปกตินะ
มันมันรั่วไปแล้วเนาะ
คือแฟตยังไงเนาะ
เจ้า
เพราะมันมันเผาผลาญเนาะแต่ที่นี้ว่าสมมติว่าถ้าอากาศดีเนาะอากาศดีกินลำโอ้ยกินมันนักไปสมมติอะไรนะมันก็จะสะสม
เจ้า อืม ที่ขี้ปุ๋ม
ในตามไม่ตุ้ยแต่ว่าลักษณะของการที่สะสมอาหารของพืชนี่มันก็จะไปสะสมในเมล็ด
แม่น
ทีนี้ก็ความชื้นก็เหมือนกันความชื้นเนี่ย หน้าแล้งกับน้ำก็น้อยเวลาเอาความชื้นในอากาศมันน้อย การคายระเหยมันก็สูงการคายน้ำของพืชจะหนัก ต้นไม้ ผักกาดยอ แต่เพียนบอกว่ากิน งวดก่อนนั้นเมื่อเดือนกุมภา เออเดือนเออเดือนเนี่ยมกรา
เจ้า
ต้นกุมภาเนี่ยโอ้แก่งลำขนาดอ่ะ
<laughs>
ประเดี๋ยวนี้
เริ่ม
แข็ง
ลำน้อยลงเลยครับ
แม่นเจ้า มันบ่ค่อยนุ่มอ่อนเหมือนแต่ก่อนแฮะ มันเป็นจะใดเจ้า
มันไม่ค่อยนุ่มอ่อนเหมือนแต่ก่อนอันนี้คือผลกระทบ เริ่มสูงขึ้นเนาะ
เจ้า
เมื่อมันเริ่มสูงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นเพราะว่า เอ่อการ สะสมที่ว่าสารอาหารในลำต้นของผักกาดเนี่ยสมมติว่าเป็นพืชที่กินใบเนี่ย ลำปีนี่ก็เหมือนกัน มันก็จะมาให้ มาให้สะสมนัก รสชาติมันก็เหมือนกับว่าดูเออสีกระด้างกระด้างก็น้อยไม่ค่อยรับละแต่เนี่ยพอโอ้ แกงผักกาดยอกาดงวดนี้ไม่ค่อยรับละ <laughs> ใส่พิสูจน์ก็ใส่สูตรเดิมอะแต่ว่าคุณภาพ ของผัก มันไปเกี่ยวข้อง อุณหภูมิอากาศ
เจ้าหน้า
แล้วก็เรื่องของ
เจ้า หน้าหนาวหน้าหนาวอากาศมันเย็นแม่นก่อเจ้า
กรณีนี้
ผอ. ผักหมู่ผักหมู่นี้มันชอบแม่นก่อเจ้า
แม่นครับ
ผักกาดจ้อน หมู่กะหล่ำดอกกะหล่ำปลีอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ
มันจะงามเนาะเจ้า
ครับ
หน้าหนาว
ครับ
พอเริ่มเข้าอุ่นๆมาฮ้อนๆมารู้สึก บ่ค่อยลำแต่ใด <laughs> เนาะ บ่รู้มันเป็นจะใด
นี่
วันนั้นซื้อมามันแข็งแข็งอย่างใดก็บ่รู้
อันนี้นึก
เออ
อ่าครับครับ
เจ้า บ่ค่อยลำ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันแม่นก่อเจ้าอุณหภูมิ
แม่
มีผลต่อพืชเนาะ ตอนนี้ที่โปร่งมาช่วงอากาศหลังจากที่มันหนาวมาหลายเดือน
ฮัลโหล
แล้วก็เดี๋ยวมันกระทบอุ่น อย่างที่ท่านรองภวินว่ามันเริ่มออกดอกออกจ้อบะม่วงกับลำไยนะเจ้า
ของเรื่องของ
ลิ้นจี่ มะยงชิดนี่เนาะเจ้า
ครับ ครับ
ก็ ก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันไหมเจ้าที่จะทำให้ การเจริญเติบโตของพืชของพืชนี้มัน
มีหลายปัจจัย
มันมันเปลี่ยนไปได้เหมือนกันเนาะเจ้าผอ.เจ้า
ครับ
เจ้า
แม่ เอออย่างที่เรียนว่าว่าอุณหภูมิความชื้นความเข้มของแสงก็เหมือนกันครับ
เจ้า
ความเข้ม มีผลกระทบต่อเพราะว่า แสงนักมาไป แสงน้อยลงไป เวลามันปลูกเอ่อไอ้อย่างก็ ผักจีฝรั่งในเรียนเขาจักมั้ง
เจ้า
ผักจีฝรั่ง
ผัก
หรือ ต้นหอมเอ่อต้นหอมขึ้นช่ายกันอย่างนี้นะเวลามันปลูกที่ตัง สลับปีกับตังตังลุ่มไม่ใช่บนดอยนะ
เจ้า
เปิ้นก็ เปิ้นก็พรางแสงด้วยเปิ้นว่าเอ่อสแลนเนาะ
เจ้า
สแลนเนี่ยก็คือเพื่อที่ลดความเข้มของแสง เมื่อความเข้มของแสงมันพอดีหรือว่าเหมาะสมกับเขาเนี่ยใบมันก็จะอวบจะงามเนาะ ทีนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ได้ นะครับแสงเต็มที่นะโอ้ไปกิน ผักนี่ก็ไม่มาแข็งแต่ว่าต้มจืดเอาอันเองก็ ใส่ไอ้ ขึ้นช่ายไอ้หน่อยโอ้ มันแข็ง
<laughs> ข้าวต้มเนาะใส่ผักกำปืนให้หน่อยก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเนาะเจ้า
มันแบบ ต้ม แล้วก็เปิด แม่ครับ มันก็ไม่ค่อยลำ
อืม
เพราะนี่คือเป็นผลกระทบ เอ่อที่ภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงที่เราพูดถึงเนี่ย
เจ้า
แล้วก็ต่อไปเนี่ยหมายถึงว่าก็จะเป็นเรื่องของ สารเคมีที่มาช่วยว่าให้มันเพิ่มความทนทานถามว่ามีก็คือมันทนต่อ เรื่องของภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงนะ มีครับเสียงเทียน
เจ้าเจ้าเป็นไดเจ้า
ถ้ามันฮ้อนในปัญหา สารไซโตไคยานิน ไซโตไคยานินเนี่ยมันเอาพ่นเข้าไป มันก็จะมันเอาลดความเครียดเหมือนเรากินแน่เวลาเสียงเทียน มาให้สบายนี่กินยาอย่างก็เจ็บหัวนะ
<laughs> ยาพารา
กินพารากัน
พาราเจ้า
เออ อันนี้ก็เหมือนกันพืชมันก็เครียด ภาวะสเตรส ภาวะสเตรสหรือว่าภาวะเครียดของพืชเพื่อก็พ่นไคโตไซยานินเข้าไป หรือตัวนึงกับน้อยอ่ะ ซิกแอซิด พ่นเข้าไป
เจ้า
มันก็จะมาลดความเครียดให้กับอันมอกกินยาแก้ปวดเนี่ยอ๋อหนาวๆร้อนๆเนี่ยบอกให้ว่าเป็นไข้แล้วลูกเป็นไข้
<laughs> เจ้าอ๋อมีการช่วยมันเนาะ
ช่วยมัน
เจ้า
ก็จะลดเรื่องของความเครียดอันนี้เป็นงานวิจัยนะครับจะว่ามาโม้ก็ได้
อืมเจ้า ก็หันอาจารย์ธวัชทัพพิงแกวันก่อนเบิ่งก็ขึ้นคลิปเนาะว่า
นะ จ้ะ
บัดเดี๋ยวในอนาคตต่อไปเราต้องปลูกพืชในโรงเรือนเนี่ยเจ้าผอ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อืมเพราะว่าฝนตกหน้าหนาวเอเนาะมันมันปิ้นไปหมดอะเดี๋ยวนี้นะเจ้าเฮาบ่ฮู้ว่าจะเกิดหยังขึ้นเนาะต่อไป
ครับ แม่ ถูกนะครับ ครับ
อาจจะต้องมีการปลูกพืชในโรงเรือนเนาะบ้านเฮาก็แต่ก่อนก็ปลูกพืชกลางมุ้งเนาะคือมันเนี่ยเนาะบนดอยอาจจะเตื้อเหมยคาบลงพ่องอะหยังพ่องเนี่ยจากบนดอยเปิ้นก็ปลูกกันเดี๋ยวตั้งลุ่มก็หันเริ่มปลูกแล้วนะเจ้าผอเจ้า
ครับ ครับ เอา
ก็เริ่ม
ผมครับ
ปลูกพืชเปิ้นฮ้องว่ากลางมุ้งคือมันเนาะ
อันนี้ก็
เจ้า
ครับแม่
ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันเนาะในวิธีการปลูกการเกษตรเฮาแม่นก็ผอเจ้าเจ้า
อันนี้ก็เป็น
เวลา
ถูกแล้วครับ
เพราะนั้นผอ.คงต้องสรุปแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่มีผลต่อพืชนั้น อันเกษตรกรเฮาจะต้องปรับตัวอย่างจะใดเนาะคือมันตันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตายเจ้า
ครับ ครับก็สิ่งที่ผมจะต้องเอาว่ามันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เราไปต้องหนึ่งเรื่องของ การที่จะปลูกในโรงเรือนเนี่ยที่ แสงเทียนพูดถึงว่าอาจารย์หลายอาจารย์แนะนำไว้เนาะ
เจ้า
ตัวที่สองนี่คือเรื่องของ การใช้วัสดุคลุมดินเอาฟางคลุมแต่เนี่ยประกาศเอาเอาฟางคลุม
เจ้า <laughs> เอาเฟืองเนาะ
จะได้คุมความชื้นคุมอุณหภูมิเอาเฟืองคลุมไว้
เจ้า
หรือ ใบลำไยก็เอาเอาใบมันหล่นก็เอาคลุม โคนต้นไว้ แล้วก็เอาน้ำฮดเข้าไปมันก็จะรักษาความชื้นแล้วก็มีปลวกมีแมงก็จะ แก้ไป อันนี้ก็ บางบางที่ต้นไม้ที่มันปลูกใหม่เพื่อก็เอา ปะห้อยเอาคุมเนี่ยก็ เอาคุมปะห้อยคุมโคนต้นไว้
แม่นจ้ะ
มันก็ช่วยได้
เอากวาดใบไม้ป้อมๆไว้ที่เก๊ามันเนี่ยเนาะผอเนาะช่วงหน้าแล้งเนาะ
หรือ แม่นละ
เจ้ามันจะได้รักษาความชื้น ไว้ บ้าง
แบบตัวที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือใช้เรื่องของ สารที่ว่าจะให้มันเพิ่มความทนทานบ่ว่าจะเป็นไซโตไคนินแอบซิซิกแอบซิซิกแอซิด หรือ สังกะสีใส่เทียนเพื่อขับพ่นเข้าไป
เจ้า อืม
มันก็จะช่วยเรื่องของ หมายถึงว่า ภาวะเครียดของพืชในสภาวะที่ เอ่อเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง แล้วก็
เจ้า
ให้น้ำช่วยเข้าไปในพืชที่ต้องการน้ำเพราะฉะนั้นต้องหา แหล่งน้ำหรือวัสดุหรือทำที่อยู่ให้มันเย็นนะเหมือนแทนเทียนอยู่ในห้องแอร์ก็เย็นสบายเนาะไม่ค่อยเป็นเนี่ย
<laughs> เจ้า
หัวก็ไม่ค่อยเจ็บนะ
<laughs> ต้อง
บางไมเกรนก็ไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างประมาณเนี้ย
แม่นเจ้าเราอาจจะต้องใช้ระบบน้ำหยดก็ได้เนาะบางพื้นที่
อ่าน้ำหยดก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะลด ความเครียดของพืชต่อ เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของสภาวะภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงครับในนี้ครับครับผม
เจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าท่านผอสุทัศน์ปินตาเศรษฐ์นะเจ้าข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ท่านผอก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สุมาเตอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ถ้าต้องการเรื่องของเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองก็ติดต่อที่ทีมงานศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรก็อยู่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ดนะเจ้าวันนี้เวลาของรายการโลกสีเขียวก็เสี่ยงเหียพอดีปะกันได้กู้วันติดตอน สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสอง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณช่วงนี้เราจะไปติดตามเรื่องของการถ่ายทอดสด กับสบคสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จากสบคกันนะเจ้าของรัฐบาลเนาะช่วงนี้ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ท่านผอสุทัศน์ปินตาเศรษฐ์นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนกระเดียวเตี้ยงเกิงบทความเกษตรต่างอากาศท่านผอยังอยู่กับเฮานะเจ้ายินทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ยินดีจัดนาคสวัสดีเจ้าผอเจ้า
ครับดีครับผม
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืช บนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมกเชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน แปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันเนื้อเจ้า ที่วิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนานตั้งสมานสามัค